สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะมาแจ้งข่าวนะคะ เกี่ยวกับการเปิดจองวัคซีนนะคะโมเดอร์นานะ ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลธนบุรีนะคะ ก็เปิดให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ ยี่ห้อโมเดอร์นาเข็มละ 2,000 บาท ซึ่งก็มีจำนวนจำกัด โดยสามารถลงทะเบียนนะคะผ่านไลน์เนาะเดี๋ยวโรสจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ โดยลงทะเบียนได้1 Account นะคะต่อ 1 คนเท่านั้นนะคะสำหรับการฉีดนะคะก็จะเริ่มฉีดในเดือนตุลาคม 2564 ในราคาเข็มละ 2,000 บาท โดยที่ราคานี้ยังไม่รวมค่าบริการทางการแพทย์ ซึ่งจะ ประมาณ 300-500 บาท ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลนะคะ รวมทั้งหมดนะคะก็ 2 เข็มน่าจะอยู่ที่ราคา 5,000 บาทเนาะ สำหรับวิธีการลงทะเบียนเนาะก็สามารถลงทะเบียนผ่าน LINE Application นะคะ โดยจะเป็นชื่อว่า ธนบุรี S Care Group นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะใต้คลิปนี้ เราก็เข้าไปนะคะ แล้วก็กดยอมรับนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด อีเมล แล้วก็เบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับกรอกข้อมูลโรคประจำตัวด้วยนะคะ ถ้ามีเนาะ จากนั้นเขาก็จะให้กดเมนูเลือกโรงพยาบาลนะคะที่ใกล้เคียง ซึ่ง ตรงนี้นะก็มีให้เลือกในหลายพื้นที่นะคะ ได้แก่พื้นที่กรุงเทพเนาะ ก็จะประกอบด้วยโรงพยาบาลธนบุรี 1 นะคะ โรงพยาบาลธนบุรี 2 และโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะ ภาคกลางนะคะก็สามารถฉีดได้ที่โรงพยาบาลธนบุรีบูรณาการนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ โรงพยาบาลภัทรธนบุรี จังหวัดปทุมธานี โรงพยาบาลราชธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และโรงพยาบาลธนบุรีอู่ทองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทางภาคเหนือนะคะก็สามารถเลือกนะคะ โรงพยาบาล ลานนานะคะ จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับภาคอีสานก็สามารถฉีดได้ที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์ธนบุรีนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลราชพฤกษ์ จังหวัดขอนแก่น โรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด และโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรีนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภาคใต้ได้แก่โรงพยาบาลสิริรส จังหวัดยะลา โรงพยาบาลราชยินดี จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลธนบุรี ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช และโรงพยาบาลธนบุรี ชุมพรจังหวัดชุมพร ภาคตะวันออกนะคะ ได้แก่โรงพยาบาลสิริเวชจังหวัดจันทบุรีนะคะ หลังจากเลือกโรงพยาบาลสถานที่นะคะ ที่จะฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตรวจสอบข้อมูลจากนั้นระบบจะแจ้งข้อมูลของท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ให้ทราบ จากนั้นก็กดยืนยันการลงทะเบียน เสร็จแล้วนะคะ ระบบจะแจ้งข้อความว่า ลงทะเบียนแสดงความสนใจวัคซีนโมเดอร์นาสำเร็จ พร้อมระบุเลขที่การจองสถานที่รับการฉีดวัคซีน พร้อมข้อความระบบจะแจ้งให้ท่านชำระเงินและจองช่วงเวลาฉีดผ่านทางช่องทางออนไลน์ ก็เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ